ดาราหนุ่มฮอตยอมรับเฟลผิดหวังโดนพับโปรเจกต์ภาพยนตร์ อีกหนึ่งนักแสดงสุดฮอตมากฝีมืออย่างนุนิวชวรินทร์ เพริศพิริยวงศ์เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย โดยหนุ่มนินิวนับได้ว่าเป็นที่รู้จักจากซีรีส์ Cutie Pie ซีรีส์นิ่งเฮียก็ว่าซื่อ นอกจากผลงานซีรีส์ก็มีผลงานเพลงได้รับกระแสตอบรับดีเกินต้านมาตลอด กว่าจะมีวันนี้นั้นไม่ง่ายเลยนุนิวเผยในรายการ Woody FM ที่เผยว่าหลายคนคิดว่าตนนั้นชีวิตราบรื่นมาตลอด แต่จริงๆแล้วตนนั้นก็เคยโดนพับโปรเจกต์ภาพยนตร์ไปเหมือนกัน ตอนนั้นตนรู้สึกเฟลมาก รู้สึกผิดหวัง แต่ก็พยายามคิดบวกไว้ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสุดฮอตที่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่วันนี้เขานั้นโด่งดังมาก เป็นที่รู้จักและเป็นที่รักทั้งในและต่างประเทศ ในวัยเพียงแค่ 22 ปี ต้องปรบมือให้รัวๆเลยจ้า